สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนเพจของปุ้ยนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยอยู่ที่โกดังรถตู้นะคะ นัดลูกค้ามานะคะ ลูกค้ากำลังจะเดินทางมาถึงนะคะ ก็รู้สึกเหมือนจะเดินมาแล้วนะเนี่ยอยู่ปลายทางทางโน้นนะคะ ก็เลยมาไลฟ์สดนะคะ เก็บบรรยากาศนะคะ วันนี้ลูกค้าจะมาดูรถตู้นะคะคันนี้นะคะ เป็นรถตู้ปี 2014 คอมพิวเตอร์นะคะ เครื่อง 3,000 นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถหมดสัญญาเช่านะคะ ประวัตินะคะสามารถเช็คประวัติได้เลยนะคะ ได้ตั้งแต่ไมล์แรกเลย เป็นรถมือเดียวนะคะ จดทะเบียนภายใต้บริษัทของเราเองนะคะ Synergetic นะคะ ก็เป็นรถหมดสัญญาเช่าของหน่วยงานราชการปลดระวางนะคะ แล้วก็ไมล์นะคะเป็นไมล์แท้แน่นอนนะคะ ไม่มีการกรอไมล์นะคะ เช็คประวัติได้ตั้งแต่ไมล์แรกแล้วก็ดูแลถึงดูแลดีตลอดอายุการใช้งานนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ปุ้ยพามาชมในตัวรถนะคะ รถก็เปิดเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพามาชมเลยว่ารถตู้ของเรานะคะ สภาพเป็นยังไงนะคะ พร้อมๆไปกับลูกค้าเลยลูกค้าก็เดินมาถึงพอดีเลยนะคะในระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาชมรถก่อนนะคะ ภายนอกรอบๆคันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเจาะกันถึงภายในรถตู้คันนี้นะคะ ราคาเดี๋ยวปุ้ยคุยกันด้านหลังนะคะ ให้ดูสภาพรถให้ดูตัวรถก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ พอดีลูกค้าปุ้ย มาแล้วนะคะ ในระหว่างลูกค้าดูปุ้ยก็ไลฟ์สดไปพลางๆพร้อม ๆ กันเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวปุ้ยขออนุญาต กลับกล้อง ให้ดูภายในก่อนแล้วเดี๋ยวปุ้ยจะกลับกล้องให้ดูตัวรถนะคะ เดี๋ยวทักทายลูกค้าปุ้ยอีกนิดนึงก่อนเนาะ ภายในนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เบาะเป็นเบาะหนังหุ้มเบาะ VIP นะคะคันนี้แหละค่ะคันอื่นๆจะเป็นปี 2015 นะคะ ที่จอดอยู่ทางด้านหลังตรงโน้นนะคะ อันนี้จะเป็นปี 2014 คันเดียวที่จอดอยู่ที่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็อีก2คันจะอยู่อีกโกดังหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวลองชมดูก่อนค่ะ ขออนุญาตไลฟ์สดนะคะ อันนี้ค่ะลองชมรถดูนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะ VIP นะคะ แต่งแบบ VIP มาเรียบร้อยแล้วเลยนะคะ เป็นปี 2014 ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยให้ดูทางด้านหน้านะคะ เครื่อง เห็นชัดไหมหน้าแสงอาจจะสว่างนิดเครื่องนะคะ มาดูที่น็อตนะคะ ฝากระโปรงมีการแกะทำสีแล้วนะคะ แต่ว่า ฝากระโปรงเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมสวยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่อาจจะมีการแกะทำสี เพราะว่าอาจจะมีพวกตาสัญลักษณ์ หรือว่าตัวแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตาหน่วยงานราชการก็เลยต้องถอดทำสี แต่ด้านข้างนะคะ แก้มภายในนะคะ เดี๋ยวปุ้ยส่องให้ดูหัวน็อตด้านแก้มภายในนะคะ เดิมไม่ได้ขยับเลยเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้อาจจะมุมมืดนิดนึงนะ หัวน็อตภายใน น็อตไม่ขยับนะคะน็อตเดิมนี่ เห็นไหมเห็นไหมปุ้ยซูมให้แล้วนะ เห็นได้เท่านี้นะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ นะเห็นไหมคะหัวน็อตเดิมไม่ขยับเลยนะคะ แก้มซ้ายขวาเดิมค่ะไม่ได้ทำสีนะคะ น็อตด้านหน้านะคะแก้มตรงนี้ น็อตเดิมไม่ขยับค่ะ ซ้ายขวาสวยสัญลักษณ์ L ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะทางด้านซ้ายนะคะแล้วก็ ทางด้านขวาทางด้านขวาสัญลักษณ์ R ก็ยังอยู่ชัดครบเหมือนเดิมรอยอาร์คยังอยู่นะคะน็อตด้านหน้าไม่ขยับนะคะฝากระโปรงน็อตแก้มด้านหน้าไม่เคยถอดนะคะไม่เคยชนหนักใดๆมาเลยนะคะสัญลักษณ์ตามอกก็ยังอยู่ครบนะคะแล้วก็รอยแต้มจุดอาร์ค โรงงานยังอยู่เลยนะคะเครื่องยนต์นะคะต่างๆตรงนี้ยังไม่มีการถอดเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นรอยอาร์คจุดแต้มสีจากทางโรงงานเลยนะคะยังอยู่ครบนะคะเครื่องสภาพใหม่นะคะหน้าไม่เคยชนนะคะ ไฟท้ายไฟซ้ายขวานะคะใส่ปิ้งเลยเท่ากันเสมอกันนะคะอันนี้คือด้านหน้าของรถตู้นะคะผ่านจ้ะ คันนี้นะคะหน้าเดิม พามาดูเดี๋ยวด้านหลังเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูด้านข้างก่อนละกันเนาะ ด้านข้างนะคะ ภายในนะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาคอนโซล สภาพ ดูดีอยู่เลยนะคะ แล้วก็เบาะเป็นเบาะ VIP นะคะ ทั้งด้านหน้าและทางด้านหลังนะคะหลังคาเดิมๆนะคะไม่ได้แต่ง VIP ใดๆมีจอ ป๊อปอัพทางด้านหลังคาให้แล้วนะคะคอนโซลกลาง บุหนัง แบบนี้นะคะแล้วก็มีม่านให้แล้วนะคะ อันนี้ก็ สภาพรอบๆรถนะคะ ทั้งคันสีสันรอบคันก็มีการเก็บมาแล้วตรงนี้นะคะ ก็ตามสภาพแบบนี้เลยนะคะไฟท้ายมีแตกนิดนึงมุมไฟทางด้านนี้นะคะ เอาไปเปลี่ยนซ่อมหน่อย ขายตามสภาพค่ะราคาสามารถมาพูดคุยต่อรองราคากันได้นะคะ อันนี้อีกทางด้านขวา มุมด้านขวาของรถนะคะอันนี้ ถึงหลังคาเลยนะคะอันนี้สภาพภายนอกให้ดูรอบๆคัน เดี๋ยวปุ้ยจะลองเปิดฝาท้ายให้ดูนะคะว่าด้านท้ายเนี่ยสภาพรถเป็นยังไงนะคะ โทษนะคะ รบกวนเปิดท้ายให้หน่อยได้ไหมคะขอบคุณค่ะ จ้ะพี่เขาช่วยเปิดแล้วค่ะตามสบายค่ะขอบคุณค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นขออนุญาตไลฟ์ไปด้วยนะเพิ่งจะไลฟ์ <laughs> เรามาถึงละ <laughs> ค่ะ อันนี้พื้นนะคะก็ยังใหม่ๆอยู่เลย แต่เรารถเราสภาพเดิมๆเราไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ราคานะคะคันนี้เดิมนะเราขาย ตัดเลยเหมา3คันอยู่ที่ 430,000 บาท แต่ที่นี่ถ้าซื้อคันเดียวจะไม่ใช่ราคานี้นะคะ ราคาอาจจะขยับเพิ่มขึ้นจากนี้ แต่เดี๋ยวยังไงอ่ะเดี๋ยวปุ้ยขอราคาให้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อคันเดียวแล้วก็ซื้อสดนะคะ เปิดได้ไหมเอ่ย เปิดได้เท่านี้ใช่ไหมคะ เอาเท่าที่ได้ก็ได้ค่ะรบกวนนิดนึง จะให้ดูทางด้านท้าย ค่ะ เท่านี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้ดูทางด้านท้ายนี่นะคะ น็อตนะคะ รอยอาร์คเดิมนะคะ เห็นไหมเอ่ย แต่ปุ้ยอย่าเห็นนะรอยอาร์คเดิมจนถึงหลังคาเนี่ย รอยอาร์คถึงหลังคาเนี่ย เดิม นะคะ ฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้รอยอาร์ค เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ เดิมไหมคะ เดิมไหมคะฝั่งนู้นอ๋อฝั่งนู้นก็รอยอาร์คเดิมเนาะค่ะ ด้านท้ายก็ไม่มีชนนะคะน็อตตรงนี้นะคะ พอดีมันติดรถตู้คันหลัง <laughs> ก็เลยดูกันไม่ได้ โอเคงั้นดูเท่านี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ด้านท้ายนะคะ หลังคาคันนี้ผ่านค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ ก็เดิมไม่มีชนนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ รอยอาร์คยังอยู่ ค่ะ ราคา เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะคะ 699,000 บาทนะคะ ที่ขายหน้าร้าน แต่เราไม่ขายค่ะ อันนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ เหลืออยู่แค่จำนวน 3 คันสุดท้ายนะคะ ปุ้ยพามาให้ชมนะคะ คันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็ยังมีอีก 2 คันที่จอดอยู่อีกโกดังหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ลูกค้ามาดูกำลังดูอยู่นะคะ ก็ เลือกไม่รู้ว่าจะดูปี 14 หรือปี 15 ยังไงเนาะขอโทษค่ะ <laughs> ตามสบายนะคะ ก็เลือกดูอยู่หลาย ๆ คันในโกดัง ก็วันนี้ปุ้ยก็เลยมาให้ดูตัวอย่างปี 2014 เผื่อใครสนใจซื้อเอาไปทำรถบ้านนะคะ สนใจคันนี้ซื้อคันเดียวนะคะ โทรติดต่อปุ้ยมาได้เลยนะคะ หลังจากจบไลฟ์ตรงนี้แล้วนะคะ 081-3559195 นะคะ ติดต่อปุ้ยมาได้เลยนะคะ จะเข้ามาดูรถด้วยตัวเอง หรือจะดูมุมไหนบอกปุ้ยได้เลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยสามารถถ่ายให้ได้เลยในทุกๆมุมที่ลูกค้าอยากดูนะคะ แล้วก็ จองกันได้เลยนะคะ คันนี้สวยค่ะ โครงสร้างเดิมโครงสร้างดีค่ะ ซื้อไปตรงนี้ก็ในส่วนของเรื่องโครงสร้างเรื่องเกียร์ช่วงเครื่องยนต์ช่วงล่างรถของเราการดูแลถึงดูแลดีตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของโครงสร้างหลักไม่มีปัญหาใดๆนะคะ โครงสร้างภายนอกก็ไม่ต้องมีเก็บงานอะไรแล้วนะคะ ก็อาจจะมีเก็บงานตามจุดที่ปุ้ยบอกนะคะ มีไฟนะคะ แล้วก็มีภายใน เล็กๆน้อยๆนะคะ อ๋อคันนี้อีกนิดนึงตรงหน้าจอตรงนี้นะคะ มีแตกตรงนี้หน่อยหนึ่ง นะคะ ที่เห็นตรงนี้นะคะ ตรงอื่นๆก็ เดิมค่ะ ด้านข้างนะคะรอยอาร์ครอยอะไรตรงนี้ อาจจะมีแบบ รอยอาร์คเดิมนะคะมีบางมุมอาจจะต้องมีเก็บสีมาบ้างในบางมุมอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่โครงสร้างหลักก็ยังเป็นเดิมๆอยู่นะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะขายถูกค่ะ คันนี้สภาพกลางๆนะของเราเนี่ยก็คือว่ารถเราสภาพมีสวยกว่านี้นะคะหลายคันเลยนะคะแต่ว่าคันนี้เนี่ยเราจัดโปรอยู่สำหรับไลฟ์สดตรงนี้เลยนะคะใครสนใจนะคะปุ้ยจัดโปรอยู่นะคะ3คันราคา 430,000 บาทเหมา3คันนะคะ รวมแวตแล้วด้วยถ้าลูกค้าซื้อในนามบริษัทสามารถนำไปถอดแวตได้อีกนะคะ ถอดแวตได้อีก 7% นะคะ เอาเงินคืนไปเลยสำหรับลูกค้าซื้อในนามบริษัทนะคะจดแวตนะคะ3คันสุดท้ายเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะแต่ถ้าซื้อคันเดียวนะคะ ก็ ราคาสูงกว่า430,000นะคะซื้อคันเดียวราคาสูงกว่า 430,000 เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ พิเศษนะคะ วันนี้เท่านั้น <laughs> เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะปิดไลฟ์ตรงนี้แล้วนะปุ้ยไม่ให้ราคานี้แล้วนะต้องคุยกันอีกทีนอกรอบนะคะอันนี้เป็นราคาที่ปุ้ยขอมาสำหรับในวันนี้เท่านั้นนะคะ สนใจก็ทักแชท inbox มาได้เลยนะคะสนใจซื้อคันเดียวได้ค่ะ คันเดียวก็ขายนะคะมี3คันนะคะให้เลือกนะคะอีก2คันจอดอยู่อีกโกดังหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ แต่คันนี้นี่ปุ้ยดูแล้วนี่คันนี้น่าจะโอเคที่สุดกว่าอีก2คันนั้นนะ โอเค ก็สีขาวมีไหมคะ สีขาวมีแต่เป็นปี 2015 2016 นะคะถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินจะเป็นปี 2014 นะคะ ปี 2014 เหลืออยู่แค่3คันสุดท้ายในโกดังของเราเท่านั้นนะคะ3คันสุดท้ายที่จัดราคาโปรต่ำสุดนะคะปกติเราขาย 699,000 นะคะ3คันสุดท้ายนี่เราขายถูกค่ะทักมาส่วนตัวได้เลยนะคะ ในราคาพิเศษตรงนี้เท่านั้นเลย อันนี้ข้างในนะคะปี 2015 และปี 2016 นะคะเบอร์ปุ้ยนะคะ 081-355-9195 นะคะเดี๋ยวปุ้ยจะวางสายจะปิดไลฟ์ตรงนี้แล้วนะคะสนใจก็สามารถโทรมาได้เลยหรือว่าก่อนที่จะปิดไลฟ์ใครต้องการดูจุดไหนเพิ่มเติมนะคะ แจ้งปุ้ยได้เลยนะคะก่อนที่จะจบไลฟ์สดเดี๋ยวปุ้ยจะให้ดูนะคะในจุดที่ลูกค้าต้องการ อยากจะเห็นนะคะ หรือถ้าใครเข้ามาที่หลังนะคะสามารถกลับไปย้อนดูต้นไลฟ์ได้เลยนะคะว่า ปุ้ยถ่ายให้ดูยังไงบ้างนะคะในส่วนของห้องเครื่อง ในส่วนของฝากระโปรงเดิมนะคะ รอยอาร์ครอยแต้มสีเดิมยังอยู่นะคะ ฝาอาจจะมีแกะทำสีแต่แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมไม่เคยขยับเลยค่ะท้ายเดิมนะคะรอยอาร์คโรงงานเดิมยังอยู่นะคะท้ายเดิมหน้าเดิมนะคะคันนี้นะคะโครงสร้างดีนะคะไม่มีปัญหาใดๆนะคะเครื่องยนต์ช่วงล่างเกียร์ตัวถังนะคะ การดูแลถึงตลอดอายุการใช้งานนะคะ เข้าศูนย์ตลอดเช็คประวัติได้ตั้งแต่หมายแรกเลยค่ะ โอเค ไม่มีใครดูตรงไหนเพิ่มเติมแล้วนะ ถ้าไม่มีใครดูตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวปุ้ยจะขออนุญาต ปิดไลฟ์ตรงนี้นะคะ สนใจก็สามารถติดต่อปุ้ยได้เลยนะ 081-3559195 นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โกดัง อยากจะดูคันไหน อยากจะชมคันไหน ทักทายและใส่คอมเมนต์มาตรงนี้ได้เลย หรือโทรมาถามปุ้ยส่วนตัวเลย 081-3559195 จะไวกว่านะคะ โทรมาได้เลยแล้วเดี๋ยวปุ้ยจะเปิดให้ดูจะถ่ายให้ดูเลยอยากดูคันไหนยังไงนะคะ ตอนนี้ก็จบไปแล้วเป็นตัวอย่าง1คันนะคะ ให้ดูในปี 2014 เดี๋ยวขออนุญาตไปดูลูกค้าทางด้านหลังก่อนนะคะ ลูกค้าก็เข้ามายังไม่ได้ดูแลเลย โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตจบ การไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย